เรื่องของอุบัติเหตุที่ดูแล้วน่ากลัวจากเหตุหลับใน
โอ้โฮ
ง่วงก็ต้องพักดีกว่าคือหนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถเก๋งมาแล้วหลับในสุดท้ายไปเสยข้างทางกับร้านกาแฟเล่นซะพังยับเลยครับ โอ้โห ร้านพังยับไม่พอคุณเห็นไหมมี
พังยับ มีคนเปล่า?
มีคนด้วยอะอยู่ในนั้นน่ะอะเอ๊ย
ใช่ครับเห็นไหม
เต็ม ๆ อะ
เนี่ยฮะอยู่ในร้านแล้วโดนชนไปแบบไม่รู้ตัวเพราะไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะพุ่งเข้ามา
โอ๊ย
ก็นั่นสิ
อืม ใครจะไปรู้
ก็อยู่ในร้านนี่ใช่ไหมล่ะ
อืม
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับคุณผู้ชมเหตุระทึกเนี่ยเกิดขึ้นสักช่วงหกโมงเช้าวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาร้านที่ถูกชนเนี่ยนะครับเป็นร้านกาแฟริมถนนที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง จุดเกิดเหตุนะครับไปเจอกับรถเก๋งคันหนึ่ง เนี่ย พุ่งเข้าไปชนอยู่ในร้านเนี่ยเล่นซะท่อประปาแตกเลย <laughs> เจ้าหน้าที่ กู้ภัยนะฮะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเจอคนเจ็บด้วยฮะเป็นผู้หญิงหนึ่งรายเจ้าของร้านกาแฟนั่นแหละครับก็จะมีแผลถลอกตามร่างกายนะเห็นไหมที่
อืม
น้ำพุ่งมานั่นคือท่อประปานั่นนะ
โอ้โฮท่อประปาแตกเลย
อ๋อ
ใช่ครับคุณผู้ชมเจ้าของร้านได้รับบาดเจ็บนะอ่ะส่วนคนขับเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปี อ่ะไปคุยกับเขาหน่อยไหม
อะ
คนขับเนี่ยพอจะตื่นแล้วล่ะไม่ง่วงแล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ตอนนั้นคงจะหลับในจริง คนขับนะฮะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบคนนี้นี่นี่ บอกงี้ว่าก่อนที่จะขับรถไปชนร้านกาแฟตัวเขาอะจะเอารถคันนั้นขับรถคันนั้น จะเอาห่อหมกไปให้แม่ ซื้อห่อหมกมา
เอา ไปฝากแม่
อา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุหลับใน รถมันพุ่งชนร้านกาแฟริมทาง ตื่นมาอีกทีอ้าว รถอยู่ในร้านกาแฟแล้วเฮ้ย โอ
ก็เลยรู้สึกตัวตอนนั้น
้
แล้วห่อหมกล่ะ
ห่อหมกก็ไม่ได้ไปฝากแม่แล้วทีนี้ก็คงต้องไปฝากป้า
เออ
แล้วป้ายังไง
ป้าไปนา
ป้าไปก็เลยทีนี้เลยทำไงล่ะป้าไปนา
แขวนไว้หน้ารั้ว
เออตามนั้นตามในเพลงอ่ะแต่นี่มันเรื่องซีเรียสจะตลกคุณผู้ชม เรื่องของเรื่องเนี่ยนะชนเข้าไปในร้านกาแฟแบบนี้คนเจ็บจริงๆก็คือเจ้าของร้านความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดการยังไงต่อล่ะก็คือให้เจ้าของร้านเนี่ยนะครับไปรักษาตัวให้เรียบร้อยนำหลักถงหลักฐานมาเดี๋ยวทำการแจ้งคงแจ้งความก็ว่าไป
ค่ะ
แน่นอนฮะคนขับต้องโดนแจ้งความอยู่แล้วเรื่องของข้อหาเกี่ยวกับการ ขับรถโดยประมาท
อืม
เพราะว่าเขายอมรับเองว่าเขาหลับใน
อา
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องของการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายเดี๋ยวคงต้องว่าต่อไปก็มาฝากเตือนฮะหลับในจริงๆมันแวบเดียวแล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่ทะเลาะกันกับตัวเองว่า
อืม
ยังไหว
ไม่เป็นไร
อา
ไม่เป็นไร
ตัวเองบอกอะยังไหวแต่
อืม
แต่
ร่างกาย
ไม่
ไม่ไหวแล
ไม่ไหว้
ไหว
ว
แล้วมันเป็น
อืม
ไม่ไหวอย่าฝืนเอาจริง
อย่างนี้ ครับ
ๆ นะคะ
ค่ะพักเถอะจะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ
อืม
อ่า อย่างเช่นเรื่องของการขับรถผ่านสี่แยกเนี่ย ก็จะต้องชะลอทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะคะ อุบัติเหตุที่ให้คุณผู้ชมดูจากนี้ไปนะคะ มอเตอร์ไซค์ถูกรถชน รถยนต์ชนกลางสี่แยกค่ะ